Morning อี พี สามสิบ BKK สิบแปด สังเกตว่าผมอยู่บ้าน ใช่เพราะผมลืมถ่าย แต่ก็ตอนเช้าไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมก็เดินลงไปกินก๋วยเตี๋ยว ซื้อเอแคร์กลับขึ้นมาที่ห้อง แล้วก็เป็นตามคลิปนี้
กินเอแคร์ เอแคร์อร่อย กล่องละสี่สิบบาทสามกล่องร้อยอะ กินหมดกล่องแล้วอะ อ้วนแน่ ก็ตอนนี้สิบเอ็ดโมงนะ นาฬิกาแม่งก็พังเก่ง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวออกไปหาชานมกินดีกว่า อืม ก่อนไปเจาะเลือดเที่ยงครึ่ง
นะ เราก็มาอุดหนุน เอส แอนด์ พี ร้านเดิมอีกแล้ว วันนี้ไม่กินละ กาแฟเลิกละ ต้องกินชาไทยของโปรดใหม่ แล้วก็อืมฮอทดอก อืม นั่นแหละ กินขนมก่อนไปตรวจ โอเค เมื่อกี้ฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยแล้ว โดนทิ่มมา ตอนนี้มารอคิวเจาะเลือด เจาะเลือดน่ากลัว ถ้าจะเจ็บกว่าฉีดวัคซีน ว้าว โดนทิ่มมาเรียบร้อยแล้ว ไม่เจ็บแป๊บเดียวเอง โดน โดนทีเดียว อ่า ใช่ นั่ง นั่งรถไฟฟ้า เนี่ย แยกไฟฉาย เราจะมาขึ้น เอ็ม อาร์ ที ที่นี่ ยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม อาร์ ที ไฟฉายนะครับ โอ้ย มีคอนโดสร้างใหม่ด้วย ก็เดี๋ยวเรานั่งไป ไปบางซื่อแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปสนามบินเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรทำ อืม เฮ้ย มาพอดีเลย บางซื่อนะครับ ที่ครั้งที่แล้วเรามาวิ่งกัน อืม คลิปครั้งที่แล้วแม่งก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะ โอ้งานชัดเจน อืม วันนี้ไม่ต้องวิ่งนะ มีเวลา ห้า นาทีในการไปขึ้นรถ ซึ่งก็อยู่แค่ข้างบนนั่นน่ะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก็ได้ขึ้นแล้ว แล้วคือไฟล์ สี่ทุ่ม ตอนนี้สี่โมงเย็น ร้านกาแฟเจอกูแน่ มันมีร้านกาแฟในนี้ไหมก่อนเถอะ มาโผล่ที่ศูนย์อาหารเดิมก่อนจะได้กินข้าว วันนี้เรามากินข้าวมันไก่ แล้วก็ส้มตำ เดี๋ยวจะไปกินน้ำหวานสิบห้าบาทแล้วกัน เพราะว่าบัดเจ็ตหมดละ <laughs> ไอ้ ผมนั่งเล่นตัวนี้จนมาถึงหกโมงแล้ว อันนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปข้างในดีกว่า เดี๋ยวไปดู Krispy Kreme ให้อาร์มเนี่ย มัน มันฝากซื้อ เอ่อ ตอนนี้เข้ามาละ ได้ Krispy Kreme ไปฝากไออาร์มกล่องหนึ่ง แม่งกูต้องหิ้วนี่ขึ้นเครื่องอีกแล้ว หวังว่าจะไม่มีใครแย่งขนมเพื่อนกูกินนะ อืม วันนี้ออกเกตห้าเอ็ด แม่งโซนเดิมตลอดเลยอะ เหมือนเอเชียเขาจะชอบจอดตรงนู้นมากเลย อุ้ยทุกคน วันนี้ดอนเมืองฝนตกว่ะ เขาจะขี่เครื่องบินกันได้ไหมนะ
สามทุ่มแล้ว โคตรง่วง โคตรหนาว อีกสิบนาทีเราจะได้ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ กลับบ้าน กลับบ้าน แต่ไม่ถ่ายให้ดูหรอก จะนอน
Please.
อืม คือเขาบอก boarding time อืม สามทุ่มสิบ ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้ว แม่งยังไม่เรียกเลย อยากกลับบ้าน ได้ขึ้นแล้ว ได้ขึ้นแล้ว ขึ้นก่อนไปรอแล้วนะจ๊ะ วันนี้ได้โซนหนึ่งเพราะว่าเช็คอิน เช็คอิน เช็คอิน late ดี ได้ขึ้นก่อนได้นั่งหน้าเครื่องเลย <laughs> โอ้โห ใต้ตา ใต้ตาสุดยอด นี่คือสีหน้าของคนไม่ได้นอนนะ โอ้ ทุกคน ได้นั่ง hot seat ฟรี <laughs> เรื่องที่สอนให้คุณรู้ว่าถ้าคุณเช็คอิน late คุณจะได้นั่ง hot seat เพิ่ม legroom ฟรีๆนะครับ สรุปคือเขาบอกเครื่องจะออกสามทุ่มห้าสิบ ตอนนี้สามทุ่มห้าสิบสามแล้วยัง boarding ไม่เสร็จเลย ก็ ถึง ถึงเชียงใหม่ห้าทุ่มแล้วแหละ หิวอ่ะ สี่ทุ่มสี่สิบแล้ว ใกล้ใกล้ถึงแล้ว
ว้าว ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมต้องมานั่งพากย์ทับ เพราะว่าแอร์เอเชียเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ ก็วันนี้ผมง่วงมาก ดังนั้นผมจะปิดคลิปตอนนี้เลยนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ